สวัสดีครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือถาดรองเลเซอร์นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับวัดองศาระยะไกล นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำในการใช้ถาดรองเลเซอร์ บนขาตั้งกล้องโดยใช้ร่วมกับเครื่องวัดเลเซอร์ และวิธีการวัดแบบต่อเนื่องนะครับ ถาดรองเลเซอร์นี้เราก็จะนำมาติดตั้งที่ขาตั้งกล้องนะครับ และเราก็ล็อกส่วนตรงเพจนี้ให้แน่นนะครับ ส่วนที่สกรูที่ขาตั้งกล้องนี้เราก็ล็อกแน่นพอตึงมือนะครับ เพื่อสำหรับในการที่จะขยับถาดนี้ได้เล็กน้อยนะครับ เพื่อจะได้ปรับระดับน้ำและในการที่จะเล็งวัดระยะนะครับ ส่วนกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เราออกแบบมาสำหรับวางหล่อแกนะครับ เราก็จะนำหล่อแกมา วางภายในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ เราก็ออกแบบมาให้หล่อแกนี้กระชับอยู่ภายในกรอบนี้นะครับ ช่องทางด้านซ้ายและด้านขวานี้ก็สำหรับวางเครื่องวัดเลเซอร์นะครับ จากนั้นเราก็จะนำ เครื่องวัดเลเซอร์นี้มาวางในตำแหน่งนะครับ ถ้าเรามีเครื่องเดียวเราก็จะวัดทั้งสองข้างสลับไปมา ถ้าได้สองข้างเท่ากันแล้ว ก็ถือว่า ถาดรองเลเซอร์ตัวนี้ขนานกับประตูบ้านนะครับ แต่ถ้าเรามีสองเครื่องวัดก็จะสะดวกนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตวางทางด้าน ทางด้าน นี้ก่อนนะครับ วิธีการใช้งานเราก็จะให้ด้านข้างของเครื่องนี้ มาชิดทางด้านคิ้วนี้ ด้านยาวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเลื่อนมาชนด้านล่างนี้ แล้วเราก็จะล็อกด้วยตัวสไลด์ล็อก เพียงเท่านี้ เครื่องวัดเลเซอร์นี้ก็จะ ถูกล็อกกระชับแน่นอยู่ภายในช่องนี้นะครับ ที่เราออกแบบไว้ทางด้านซ้ายเราก็จะแล้วก็วิธีการใช้การวางก็จะทำเหมือนกัน ครับ จากนั้นเราก็ เล็งแสงเลเซอร์ไปที่บานประตูบ้าน ถ้าบานประตูบ้านนั้นเป็นกระจกเราก็ต้องหาวัตถุทึบแสงมารองรับแสงเลเซอร์ อาจจะเป็นกระดาษแผ่นเรียบ หรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะครับ เราก็ยึดสกอตเทปทั้งสี่มุมให้ตึงแนบกับ กระจกนะครับ ต้องเป็นกระดาษใหม่นะครับ ก็จะเรียบนะครับ จากนั้นเราก็กดวัดระยะอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก่อนกดเราก็จะมาเช็คระดับน้ำเราก็จะปรับระดับน้ำ ครับ ปรับระดับน้ำให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นเราก็กดอีกหนึ่งครั้ง เราก็จะได้ระยะนะครับหนึ่ง หนึ่งเมตร เจ็ดสิบหกเซนครับ ตรงนี้หน่วยเป็นเมตร จากนั้นเราก็จะย้ายมาวัดทางด้านซ้ายนะครับ เราก็ยกวิธี เราก็ยกขึ้นมาแบบนี้ง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็จะมาวางด้านซ้าย แล้วก็กดหนึ่งครั้ง แสงเลเซอร์ก็จะไปปรากฏที่ บานประตูนะครับ จากนั้นเราก็จะกดหนึ่งครั้ง ก่อนกดทุกครั้งก็มาดูระดับน้ำ ถ้าถูกต้องแล้วเราก็จะกดวัดระยะ ครับ ระยะที่ได้ก็ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนแปดมิลนะครับ ก็ยังต่างกันอยู่สองมิล ตรงนี้ถ้าเราวัด สองข้างยังไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะใช้วิธีในการกดวัดแบบต่อเนื่อง เราก็จะกดหนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะกดค้างไว้ ครับ เครื่องก็จะรันนะครับ จากนั้นเราก็ ขยับ ถาดรองเลเซอร์ไปมานะครับ ตัวเลขก็จะรันนะครับ เราก็จะหาระยะ ที่เราคิดว่าน่าจะขนานแล้ว ถ้าเรา คิดว่าขนานแล้วเราก็กดหยุดนะครับ ก็จะได้หนึ่งเมตร เจ็ดสิบห้าเซนเก้ามิลนะครับ สมมุติว่าเราวัดสองข้างนี้เท่ากันแล้วนะครับ ก็แสดงว่าด้านท้ายของเครื่องนี้ นะครับ ขนานกับประตูนะครับ ก็จะทำให้ถาดรองเลเซอร์พร้อมกับ หล่อแกตัวนี้ขนานกับประตูบ้านแล้วนะครับ เราก็จะล็อก สกรูที่ขาตั้งกล้องนี้ให้แน่นเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ถาดตัวนี้ขยับเผื่อว่ามือเราไปโดนนะครับ จากนั้นก่อนที่จะปรับอ่านองศา เราก็ต้องนำเครื่องวัดเลเซอร์นี้ออกจากถาดก่อนจะได้ไม่รบกวนเข็มทิศนะครับ เราก็จะหมุนจานปรับองศาได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ใช้งานแบบค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเราจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งจะวัดอีกครั้งหนึ่งเราก็จะยกอุปกรณ์ตัวนี้ถอยหลังออกมาสักเมตรหนึ่งหรือสองเมตรก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำการวัดเหมือนเดิมเหมือนครั้งแรกนี้นะครับ ถ้าเราวัดสองครั้ง ได้องศาที่เท่ากันก็แสดงว่า อันนี้เป็นองศาที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ถาดรองเลเซอร์วัดองศาระยะไกล วิธีใช้ เครื่องวัดเลเซอร์และการวัดแบบต่อเนื่องนะครับ วิธีการใช้งานก็ค่อนข้างค่อนข้างง่ายนะครับ และก็สะดวกนะครับ สวัสดีครับ